สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pentaclesstar นะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของชาวราศีตุลนะคะ คนโสดอ่าอาจจะบอกว่าทำไมถึงช้าจังเลยนะคะ แต่ก็มานะคะอ่าราศีตุลนะคะ คนโสดความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณโอ้เจ็ดไม้ หนึ่งไม้ สามดาบ หกถ้วย Devil The Sun โอ้ Judgment ห้าเหรียญ สามเหรียญ สิบไม้ โอเคสำหรับนะคะ คนโสดนะคะ ชาวราศีตุลนะ ผู้อ่านมองดูว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยพยายามอย่างมากเลยในความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาที่ผ่านมาหรือว่าเพิ่งจบไปนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่โอเค คุณเหนื่อย คุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่อาจจะมีใครเข้ามาแทรกนะคะ ระหว่างความรักของคุณก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าขึ้นสามดาบใช่ไหมคะ หรือคุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกไม่ค่อยดีด้วยตัวคุณเองนะคะ รู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจของคุณก็ได้ คุณรู้สึกว่าเอ่อมันมีคนเข้ามาข้องเกี่ยวในความรักความสัมพันธ์ของคุณมากไป เพราะว่ามีสามเหรียญใช่ไหมคะ อาจจะเป็นความรักที่มีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวในคนคุยของคุณหรือว่าแฟนคุณก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ มันก็เลยทำให้มีปัญหา คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่ไหวนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วคุณอาจจะแบบว่าเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นมานะคะ ก่อนหน้านี้เนาะห้าเหรียญคุณอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นมา เพราะคุณรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่ ผู้อ่านมองดูว่าณตอนนี้อ่ะคุณน่ะจะมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณนะคะ เห็นไหมคะ มีหนึ่งไม้เข้ามาและมี The Sun เข้ามา คุณกำลังเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณนะคะ มี Judgment ด้วย บอกเลยว่าคุณจะได้พบคนที่คุณรู้สึกใช่นะคะ คนที่คุณรู้สึกดีต่อจากนี้แน่นอนนะคะ ตามไพ่นี่ก็เกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้ามีพลังงานคนที่เข้ามานะคะ ผู้อ่านมองดูว่าเขาจะทำให้คุณแฮปปี้นะคะ จากพลังงานที่ไม่ค่อยจะดีก่อนหน้านี้ ใครที่เข้ามาหลังจากนี้หรือในช่วงนี้เขาอาจจะมี feel ที่แบบอืมทำให้โลกของคุณสดใสขึ้นมานะคะ The Sun นะคนที่เข้ามาเขาอาจจะแบบว่าอ่อนวัยกว่าอายุเขาก็ได้ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณ หรือว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็มีโปรไฟล์ที่ดี อาจจะ popular ในวงสังคมเพื่อนฝูงเขานะคะ แล้วบอกได้เลยว่าคุณเองก็จะมีเสน่ห์ในสายตาเขา เขาเองก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เพราะมี judgment ใช่ไหมคะ คุณทั้งคู่อาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติภพที่แล้ว แล้วรู้สึกว่าถูกชะตากันเป็นอย่างมาก เวลาได้เจอหรือได้คุยกันก็ได้นะคะ เขาอาจจะมาทางโลกออนไลน์ได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้หรือว่ามาทางสายงานของคุณเวลาคุณไปทำงาน คุณก็อาจจะเจอเขานะคะก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนไกลนะคะ หกถ้วย คนไกลคนต่างชาติได้ และอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยคุยกับคุณนานมากแล้ว วนกลับเข้ามาคุยกับคุณและขอโอกาสจากคุณอีกก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ โอเค คุณก็ say bye bye นะคะ ก็คุยกับคนใหม่ไปนะคะ เป็นพลังงาน vibration ใหม่ๆ ที่จะเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาน่ะ ก็ขอให้คุณดูให้ดีๆด้วยนะคะ เวลาจะคุยกับเขาก็เช็คให้ดีๆว่าเขาไม่ได้มีอะไรปกปิดนะ หรือว่าซ่อนเร้นคนอื่นลับหลังคุณนะคะ โสดสนิทจริงๆไปต่อได้นะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาก็จะนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีตุลก็คือ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่อย เพราะว่าความรักมันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะเนี่ยหกถ้วยนะคะ อาจจะไกลคนละจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะต้องใช้ความพยายามคุยกับเขาค่อนข้างเยอะ ถ้าเขามาในโลกออนไลน์ก็ต้องทำความรู้จักกันใช่ไหมคะ text message แชทหากันอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้ความพยายาม คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความเหนื่อยก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ take time ใช้เวลาใจเย็นๆ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ทุกๆอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ผู้อ่านเชื่อว่ามันจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ อะไรที่คุณขุ่นมัว ก่อนหน้านี้ผู้อ่านมองดูว่าถ้าพูดถึงอารมณ์ของคุณน่ะ ชาวราศีตุลคนโสด คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจอะไรก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์เก่าหรืออะไรนั่นแหละ แต่ขอให้คุณ let it go ปล่อยมันไปนะคะ ความคิดที่มันลบๆต่างๆนานา ให้เอาออกไปจากใจให้หมดนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีนะคะ รอรับพลังงานใหม่ๆ พลังงานเริ่มต้นใหม่ที่จะเข้ามานะคะ ถ้าคุณยังไม่ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆเนี่ย พลังงานใหม่ก็จะเข้ามาหาคุณไม่ได้เนาะ เออ อะไรที่คุณเคยรู้สึกไม่ดีอ่ะ ก็ทิ้งมันไปนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ ก็ขอให้คุณเปิดรับพลังงานใหม่ๆที่ดีดีกว่า คนที่เข้ามาถ้ามองอีกแง่ ถ้าเขาเป็นคู่ มีความเป็นคู่ของคุณ รู้สึกผูกพัน รู้สึก เอ่อ มี passion ต่อกันค่อนข้างสูงอ่ะ ก็ ถ้าเช็คแล้วว่าเขาโสดอ่ะ ก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็คุยต่อได้ไปต่อได้ เพราะคุณกับเขามองดูว่าคุณอาจจะถูกใจกันตั้งแต่เริ่มคุยก็ได้นะคะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เจอก็อาจจะรู้สึกชอบมาก แต่ก็ขออย่างหนึ่งว่าอย่าถลำลึกลงไปเยอะนะคะ ให้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ที่ไพ่อยากจะเตือนชาวราศีตุลคนโสดเนาะในช่วงนี้นะคะอ้ามาดูนะคะว่าไพ่แองเจิลนางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรราศีตุลคนโสดบ้างคะ ขอหนึ่งใบค่ะ Yes ค่ะ คนที่เข้ามามีความเป็นคู่คุณเดี๋ยวจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ออกมายืนยันว่าให้คุณเปิดใจรับนะคะ พลังงานดีๆนะคะ พลังงานที่จะทำให้คุณสดใสใช่เลยนะคะ เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็ อย่านำสิ่งเก่าๆกลับมา ให้มาเป็นอะไรอะ เป็นคอนฟลิกต์ ในปัจจุบันก็คืออะไรเก่าๆให้ทิ้งไปนะคะ อย่าเอาสิ่งเก่าๆที่คุณเจอมาใช้กับความสัมพันธ์ใหม่ของคุณนั่นเองให้ทิ้งมันไปให้หมดนะคะ มาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณคะ อ่า appreciation นะคะ ให้คุณชื่นชมกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดพลังงานที่ดีๆนะคะ กลับเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้อ่ะในช่วงเวลาทุกทุกทุกเวลาของ moment ในชีวิตของคุณ ถึงแม้ว่าบางทีคุณจะรู้สึกเศร้า แต่ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณอ่ะมีความสุขไว้เสมอ พยายามชื่นชมแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณประจำวันนะคะ แล้วพลังงานที่คุณแบบส่งออกไปเป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่ดี ก็จะนำพาสิ่งดีๆ คนดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมี vibration มีพลังงานบวกที่ดีไว้เสมอนะคะ อย่าเก็บพลังงานลบเอาไว้ในใจไม่ดีนะคะ ผู้อ่านก็อยากจะบอกว่าพลังงานบวกดึงดูดความรักได้ดีมากอย่างที่บอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นราศีตุลก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ให้คุณเจอกับคนรักที่ใช่นะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ